สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก วันนี้เรามีเรื่องเล่านะรีวิวนะครับ ปาฏิหาริย์นะครับ จากผู้ที่ประสบความสำเร็จนะครับ วันนี้นะครับ ทางเรานะครับได้จัดทำนะครับไฟล์กุหลาบ สดๆเก้าดอกนะครับถวายนะฮะ แด่ท้าวเวสสุวรรณนะครับเป็นไฟล์ดิจิตอลนะครับสำหรับให้กับท่านผู้ที่ติดขัดจริงๆนะครับ แม้แต่กุหลาบ เก้าดอกแต่ว่าแต่กุหลาบเก้าดอกนะฮะธูปเก้าดอกก็ ไม่มีนะฮะจะทำยังไงนะครับ เราทางเราจึงจัดทำนะครับ ไฟล์ ดิจิทัลนะครับ กุหลาบสวยสดงดงามเลยนะครับ เอาไว้ท่านนั้นประสบความสำเร็จแล้ว ก็ไปซื้อดอกกุหลาบสดๆนี่นะครับแล้วก็ ธูปนะครับ เก้าดอกจากนั้นสวดพระคาถาเก้าจบนะครับบอกท่านนะครับ และแน่นอนที่สุดครับท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันผมก็จะขอ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ก็มีนะครับท่านผู้ชม บางท่านก็ติดขัดมากนะครับ นั่งไม่ติดนะครับ ยืนก็ไม่ ไม่ติดละนะครับ อยู่ไม่เป็นสุขแล้วครับนอนก็ไม่หลับนะครับเพราะมีค่าใช้จ่ายเยอะเหลือเกินนะครับ รายได้ก็ไม่มีนะฮะติดขัดไปหมดเลยนะครับ จะว่าจะซื้อดอกกุหลาบเก้าดอกเลยนะครับ ซื้อธูปเก้าดอก ก็ยังไม่มีนะครับ ผมก็บอกเขาว่าเอางี้สินะ เอาไฟล์ ที่ผมอัปโหลดเสร็จแล้วเนี่ยนะที่มันอยู่ใน YouTube นั่นนะ เข้าไปใน Channel นะครับแล้วก็พิมพ์ห้ามังกรทองมหาโชคลาภนะครับ แล้วก็ไปดูพระคาถาท่านท้าวเวสสุวรรณ นะครับ ไปสวดเก้าจบ และอธิษฐานจิตต่อท่านนะครับ เขาก็หายไปพักหนึ่ง พอสักพักหนึ่ง กลับมา ดีใจนะครับ จากหน้าซีดๆนะครับ เป็นหน้าสีชมพูเลยนะครับ บอกผมว่าศักดิ์สิทธิ์มากเลย ได้แล้วนะครับ ผมถามได้อะไร ลูกค้าโอนเงินให้ เต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ผมบอกนะ ผมบอกดีใจมากเหลือเกินนะครับกับคุณด้วยนะครับดีใจกับคุณด้วยอนุโมทนาบุญกับคุณด้วยนะ คุณสวดปุ๊บคุณได้ผลปั๊บเลยนะ บางท่านต้องรอถึงต้องสามเดือนเนาะ ผมก็เข้าใจนะครับ พออีกวันหนึ่ง กลับมาหาผมอีก บอกว่า เงินหมดอีกแล้ว นะเพราะค่าใช้จ่ายเยอะเหลือเกิน ผมก็บอกเอาไปสวดอีกเก้าจบ ไปขอท่านอีกที พอสักพัก กรี๊ดเลยนะเสียงกรี๊ดเลย ดีใจอีก ผมบอกเป็นอะไรล่ะครับ เขาบอกว่าได้อีกแล้ว โอ้อันนี้ปาฏิหาริย์แล้วนะได้แล้วได้อีกนะครับ ผมก็ยินดีกับคุณด้วยนะครับ ท่านผู้ชมท่านอื่นเป็นไหมล่ะครับ ผมคาดว่าน่าจะมีหลายท่านนะครับที่ประสบความสำเร็จได้ผลทันตานะครับที่ติดติดขัดขัดนี่นะครับถ้าท่านให้ได้ท่านให้เลยนะครับผมก็อนุโมทนาบุญกับท่านด้วย นะครับอย่าลืมนะแชร์รูปของท่านเนี่ย ไปไว้ในโปรไฟล์ของตัวเองสิ่งอัปมงคลเนี่ยครับ อยู่ไม่ไหวแล้วครับ นะฮะ ต้องไปอย่างแน่นอนนะครับ ไปพ้นวิถีของท่านนั่นแหละครับ วันนี้ผมก็เลยจัดทำไฟล์ขึ้นมานะครับ บางครั้ง บางคราวต้องเข้าใจว่า บางคนที่ติดขัดก็ติดขัดจริงๆนะครับ แม้แต่ ธูปเก้าดอกนะ ยังหาซื้อ ไม่มีเงินจะซื้อเลยนะ จะว่าแต่กุหลาบเก้าดอกเลยนะครับ ผมเลย จัดทำนะครับ ขึ้นมานะฮะ กุหลาบดิจิตอลเพื่อถวายท่าน ท้าวเวสสุวรรณนะครับในโปรไฟล์ ดิจิตอลให้สมเกียรติท่านนะฮะ ถวายเป็นการบูชาท่านนะครับท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับ ท่านใดปรารถนาจะร่วมนะครับ สร้างคลิปเนี่ยสวดมนต์นะครับพร้อมกับการถวายดอกกุหลาบ เบ็ดเสร็จ เป็นของทิพย์ดิจิตอลเนี่ยเหมือนของทิพย์นะครับ เพราะว่าไม่มีวันเหี่ยวนะ สวยสดอยู่อย่างนั้นนะครับ มันเป็นอมตะนะดิจิตอลนะฮะ และราคาไม่แพง ตามแต่ศรัทธานะครับคุณจะร่วม อุดหนุนนะดีไซเนอร์ของเราขอโทษนะ creator ของเรานะครับ ถวาย ดอกกุหลาบนี่ เป็นการบูชาท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับ บูชาทุกวันเลยนะครับ คุณบางทีต้องยอมรับว่าคุณอาจจะไม่มีเวลาไป หาซื้อดอกกุหลาบสดๆนะครับมาถวายท่าน คุณก็สร้างแล้วคุณก็ถวายแล้ว ดอกนี้ก็ไม่เหี่ยวด้วยนะครับ เริ่มต้นที่ผม ขอเป็นเลขมงคลนะครับ ไม่ต้องเยอะก็ได้ครับ แต่ละท่านก็เก้าบาทอย่างนี้นะฮะ สิบเก้าบาท สูงสุดนี่คือเก้าสิบเก้าบาท กำลังดีนะครับ หรือว่าท่านท่านใดจะให้มากกว่านั้นก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ความศรัทธาของท่านนะครับมายังหมายเลขบัญชีนี้เลยนะครับ ถ้าเกิด ครีเอทีฟของเราเนี่ยฮะ creator ของเราเนี่ยทำแล้ว สวยสดงดงามถูกใจท่านปรารถนาที่จะ อุดหนุนนะครับ ผลงาน นะครับ ครีเอทีฟของเราก็ นี่เลยครับ หมายเลขบัญชีปรากฏนี้นะครับ แล้วก็ท่านก็สวดมนต์นะครับพระคาถาท้าวเวสสุวรรณเก้าจบบอกท่านว่าเนี่ยทำแล้วนะ ช่วย ครีเอทีฟเขาแล้วถวายท่านขอให้ท่านรับรับรู้ ด้วยเถิด แล้วขอให้ข้าพเจ้า มั่งมีสีสุขมั่งคั่ง ร่ำรวย โดยเร็วนะครับ ผมก็อนุโมทนาบุญกับท่านด้วยนะครับแล้วกลับมาพบใหม่กับห้องมังกรทองมหาโชคลาภสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ